ร่างกายแข็งแรงเลี้ยงง่ายๆโตไวๆเป็นเด็กดี
อีหลาเรียนหนังสือเก่งๆนะลูกเด้อเป็นเจ้าคนนะคน
เป็นเจ้าคนนายคนเป็นของพ่อของแม่
แซ่บแต่ว่าคือบ่เอาพริกน้ำปลาใส่น้ำปลา
ขนมขวัญดี
ตัดกำลังชาบูสุกี้ลงเลย
มันสิสลัดใส่ใช่ปะหืม
ใช่ สายอัจฉริยะ
เออมันสิใส่คือ
ไอ้มากอะถามว่าลุงมากได้ค่อยซับบักกอก
ลุงมาก
อืม
เอิ้นกูลุงวุ้ยซับบักกอกก็แล้วพอนะ
เออ เป็นหน้าสติสนะ
ไปถ่าย
เอิ้นอ้ายจ้ะ
เดี๋ยวถามมาถ่ายด้วยนี่มาถ่าย
จะเรียกหนูว่าน้าก็บอกแก่เกินไป
น่าอาคุณ
ไม่เอาอืม
น่าคุณพ่อใหญ่สุนทร
อืม
มันต้องเอิ้นพ่อใหญ่พ่อใหญ่ศูนย์
พ่อเป็นตาเหรอ
โอ้ยังแข็งแรงอยู่เนาะ
อืม
สามพันเนาะทำไมจำหนึ่งพ่อยางได้พุ่นเด้
ไม่ จังว่า